กกต.คาดมีการเสนอชื่อสปช.กว่า 2,000 คน พร้อมตรวจสอบคุณสมบัติก่อนเสนอให้คณะกรรมการสรรหา นายภุชงค์ นุตราวงศ์ เลขาธิการกกต.คาดว่าจะมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ หรือสปช.ไม่ต่ำกว่า 2,000 รายชื่อ โดยเมื่อมีการตรวจสอบแล้ว ทางกกต.จะส่งรายชื่อ พร้อมกับผลการตรวจสอบคุณสมบัติไปให้คณะกรรมการสรรหา หากพบว่าใครมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติจะระบุเป็นหมายเหตุหรือข้อสังเกตไว้ โดยไม่มีการตัดรายชื่อใครออกทั้งนั้น สำหรับขั้นตอนการตรวจสอบคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามนั้น ทางกกต.และ 14 หน่วยงานได้หารือร่วมกัน เพื่อเตรียมความพร้อมในการตรวจสอบโดยจัดทำฐานข้อมูลและเอกสารอย่างเป็นระบบ คาดเปิดรับสมัครชื่อจากองค์กรนิติบุคคลที่ไม่แสวงหาผลกำไรในวันที่ 14 สิงหาคมนี้